ผมเอาโดยสถานการณ์ของตลาดหุ้นไทย เมื่อวานนี้เวลาลงก็ลงแบบ ก็ก็ถือว่าลงนะเวลาขึ้นก็ขึ้นนะฮะแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในกรอบหรือเปล่าพี่อาทิตย์พี่อาทิตย์มองอย่างไรฮะ
ครับ ก็มองตรงกันกับทางที่คุณแสบประเมินนะครับ ว่ามันยังอยู่ในกรอบนะฮะซึ่งกรอบตรงนี้นะครับ อันนี้สไลด์ขึ้นใช่ไหมครับ
ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ
นะฮะไอ้กรอบตรงเนี้ย เราก็ตีกันเอาไว้มานานแล้วแหละนะครับ มันก็ยังไม่ไปไหนนะคุณแสบนะนะครับมันก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ
อืม
ก็คือแนวรับด้านล่างคือหนึ่งห้าสองศูนย์แนวต้านด้านบนก็คือไฮเดิมที่เขาขึ้นไปเทสรอบที่แล้วก็คือหนึ่งห้าสี่ห้า นี่คือกรอบที่เรา ปักเอาไว้เนี่ยหรือว่าตีกรอบไว้ตรงนี้มาประมาณหนึ่งสัปดาห์ละไม่ไปไหนนะนะครับไม่ไปไหนนะฮะยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับถามว่าทำไมเขาแกว่งตัวเพื่ออะไรนะครับเป็นลักษณะของการแกว่งตัวเพื่อรอความชัดเจน
อืม
นะครับซึ่งความชัดเจนเนี่ยนะครับที่เรารอกันอยู่ในสัปดาห์นี้เนี่ยมีอย่างน้อยเนี่ยสองถึงสามเรื่อง นะเรื่องแรกก็คือในเรื่องของการประชุม ของธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกที่จะมีขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งโฟกัสหลักเนี่ยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา กับเรื่องที่สองคือเรื่องการเมืองของบ้านเราซึ่งยังไม่รู้หรอกนะครับว่าเราจะได้โหวตกันหรือเปล่าสำหรับนายกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็เรื่องที่สามก็คือในเรื่องของจีนกระตุ้นเศรษฐกิจไม่รู้ว่าจะออกมามากมาน้อยแต่ว่าก็ทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นสามเรื่องที่ตลาดรอความชัดเจนอยู่มันก็เลยทำให้ภาพของ SET Index ในช่วงนี้จะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
กลยุทธ์การลงทุนเอาอยัางไงนะครับกลยุทธ์การลงทุนก็คือเมื่อนะฮะดัชนีเนี่ยนะครับมันมีการปรับตัวขึ้นไปนะครับใกล้ๆกรอบด้านบนนะครับเราก็ ขายล็อกกำไรก่อนนะฮะขายล็อกกำไรนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันยังไม่ไปไหนอะนะครับน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบนี้ไปสักระยะหนึ่ง นะครับจนกว่าที่เราจะเห็นความชัดเจนโดยเฉพาะในเรื่องของการเมืองเนี่ยมันถึงจะเลือกข้าง นะครับมันถึงจะเลือกข้างซึ่งผมก็ยังมองว่า มันยัง น่าจะลุ้นฝั่งขึ้นนะน่าจะลุ้นฝั่งขึ้นมากกว่าลงนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับฉากทัศน์ทางการเมืองนะเพราะว่าถ้ามันมีอีกหนึ่งฉากทัศน์ทางการเมืองก็คือถ้ากรณีที่เป็นลักษณะของข้ามขั้วนะครับถ้าเป็นกรณีของข้ามขั้วผมมองว่ามันจะลงก่อน นะครับแล้วค่อยฟื้นทีหลัง นะครับแต่ถ้าพรรคก้าวไกลถอยออกมาให้เลยเนี่ยมันจะขึ้นเลยมันจะไม่ลงก่อนนะครับนี่คือในมุมของเราช่วงสั้นๆประมาณนี้ครับคุณแสบครับ
ครับผมแต่สัปดาห์นี้มันมีหูข่าวคราวเต็มไปหมดเลยพี่อาทิตย์
ครับ
แต่เราพี่อาทิตย์มองภาพว่ามันจะอยู่ในกรอบแต่ข่าวคราวเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของสหรัฐอเมริกาในฝั่งของวันนี้เนี่ยน่าจะรู้หมู่รู้จักกันบ้างมั้งนะฮะว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลเขาประชุมกันแล้วเขาจะได้อะไรนะครับ
อืม
ยี่สิบเจ็ดนี้เรื่องหรือไม่อย่างไรกับการโหวตพี่อาทิตย์มองมองประเด็นข่าวเหล่านี้มันจะทำให้ ดัชนีของเราหลุดกรอบพวกนี้ไหมครับหรือว่ายังคงอยู่ในกรอบนี้อยู่
ผมว่ายังอยู่ในกรอบนะครับยังอยู่ในกรอบคือพรุ่งนี้วันนี้อาจจะเห็นความชัดเจนในของแปดพรรคร่วมนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องไปลุ้นในเรื่องของศาลถูกไหมฮะว่าท่านจะรับ กรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย เอาไว้พิจารณาหรือไม่นะครับทีนี้เนี่ยถ้ามันมี ผลทำให้การเลือกโหวตนายกเนี่ยต้องเลื่อนออกไปเนี่ยอันนี้มันก็จะทำให้ขาดความเชื่อมั่นกับกับตลาด นะครับเพราะยิ่งล่าช้าออกไปก็ยิ่งทำให้สุญญากาศทางการเมืองนานขึ้นเท่านั้นก็จะเป็นดาวไซด์กดดัน
อืม
จี ดี พี นะครับแต่คิดว่าคงคงไม่ลงลึกเพราะในท้ายที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่าการเลื่อนกันออกไปกันตรงนั้นเนี่ยคงคงไม่นานนะคงไม่นานคืออย่างนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยได้ได้ไปนั่งฟังนั่งวิเคราะห์ดูนะครับว่า บรรดานักวิชาการทางการเมืองเนี่ยท่านมีมุมมองยังไงนะครับกับประเด็นในเรื่องการที่ที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยส่งให้ศาลวินิจฉัยเนี่ยนะครับ คือประเทศไทยเนี่ยมันมีอยู่สามเสาหลักนะครับก็คืออำนาจนิติบัญญัติอำนาจตุลาการแล้วก็อำนาจบริหารเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างอำนาจนิติบัญญัติกับตุลาการเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะก้าวล่วงกันนะครับก็จึงมีความเป็นไปได้ว่า ศาลท่านอาจจะตีตกกับประเด็นที่สำนักผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยยื่นไป นะครับเพราะว่ามันเป็นอำนาจของนิติบัญญัติแล้วเพราะฉะนั้นถ้าตุลาการเข้ามาก้าวล่วงมากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้อำนาจนิติบัญญัติมันเดินหน้าต่อไปไม่ได้ นะครับก็มีความเป็นไปได้ว่าประเด็นในเรื่องของความล่าช้านี่คงจะไม่นานถ้าหากว่ามันออกมาในโทนนี้นะครับ
อืม ครับผมอ๋ออ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
<laughs>
<laughs> ยังไม่รู้เหมือนกัน
ยากครับคุณแสบ
ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เออ
อ้าวเพราะฉะนั้นก็เทรดตามกรอบที่พี่อาทิตย์บอกไว้นะครับทีนี้มาดูกันนะครับว่าหุ้นที่น่าสนใจของพี่อาทิตย์คือหุ้นไหนครับ
ใช่ครับ คือจริงๆเนี่ยไอ้หุ้นที่น่าสนใจตัวนี้ผมผมเลือกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเป็น top pick ของเราตั้งแต่เมื่อวานมาคือตัวปตทสผนะครับแต่ทีเนี้ยพอราคามันลอยเกินไปเนี่ยผมก็แนะนำให้นักทุนเนี่ยเป็นลักษณะของการตั้งรับแล้วกัน นะครับไม่ไล่ราคาแล้วแหละ
อืม
นะครับคำว่าลอยของผมเนี่ยลอยอะไรคือคำว่าลอยถูกไหมคำว่าลอยก็คือลอยเหนือเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันเนี่ยเกินไป
อ๋อครับ
นะครับ อ่าเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทเองนะแต่ว่าราคาหุ้นเขาขึ้นไปหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอให้ให้ตัวสผเนี่ยมีการย่อตัวลงมานะครับแล้วค่อยรับก็ได้นะครับบริเวณสักหนึ่งห้าเก้า หนึ่งหกศูนย์ นะครับน่าจะเป็นโซนในการเข้ารับที่ที่ดูมีความเหมาะสมนะครับสำหรับตัวปตทสผในช่วงนี้นะครับเป็นเป็นแนวรับนะฮะส่วนแนวต้านเนี่ยนะครับเขา พยายามที่ขึ้นมาทดสอบไฮเดิมที่หนึ่งหกสามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารับได้หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งห้าเก้าเนี่ยนะครับไม้แรกที่จะวางขายก็คือหนึ่งหกสามเป็นการเล่นเก็งกำไรสั้นๆแล้วก็อีกไม้หนึ่งคือหนึ่งหกห้าครับคุณคุณแสบครับ
อ่านะครับนี่คือตัว
ประมาณตรงนี้
แรก ปตทสผแต่เน้นเน้นเน้นรับไว้ก่อนเนาะคืออย่าเพิ่งไล่
อ่าเน้นเน้นเน้นย่อครับเน้นย่อตั้งรับครับ
เออ อ่าครับผมเอานะครับปตทสผตัวแรกครับอีกตัวครับ
อีกตัวหนึ่งไทยออยล์นะครับโอ้โหนี่ก็ขึ้นกระโดดขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ก็คงคงต้องใช้กลยุทธ์เช่นเดียวกันคือเป็นลักษณะของการตั้งรับคือไม่ไล่ราคาพูดง่ายๆคือถ้าใครไม่มีของแต่เมื่อวานนี้มาซื้อวันนี้ผมว่าเสียเปรียบในเรื่องของต้นทุน นะครับ
อืม
ก็อาจจะต้องรอรอย่อลงมานะครับซึ่งกรอบของการย่อลงมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาแกว่งตัวอยู่ในบริเวณแถวๆนี้ นะครับซึ่งซึ่งมันจะเป็นจุดที่แท่งเทียนเนี่ยมีการลงมา test อยู่ตรงนี้นะครับประมาณสักระดับหนึ่งเนี่ยครับแถวนี้เขาเรียกว่าแถวไหนก็คือแถวสี่สิบเก้าบาทกลมๆนะฮะสี่สิบเก้าบาทกลมๆตรงนี้นะครับอ่าสำหรับตัวไทยออยล์นะครับในการตั้งรับนะครับแล้วก็ไม่ไล่ราคานะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาขึ้นไปทดสอบแนวเส้นสองร้อยวันนะครับแล้วไม่ผ่าน นะครับแนวเส้นสองร้อยวันก็คือห้าสิบบาทนะครับไม่ผ่านเพราะฉะนั้นพอมันไม่ผ่านปุ๊บก็คงต้องลงมาสร้างฐานราคานะครับดีไม่ดีอาจจะย่อลงมาจนปิดแก็ปของเขาที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบสำหรับตัวนี้นะครับก็อาจจะต้องลงมาลักษณะการตั้งรับเช่นเดียวกันนะครับก็แถวๆสี่สิบเก้าบาทในการตั้งรับแล้วก็วางขายไม้แรกห้าสิบบาทที่แนวเส้นสองร้อยวันครับ
อืม ครับผมอ่ะนะครับถือว่าเป็นสองตัวเอ๊ะผมสอบถามพี่อาทิตย์หน่อยสินะฮะเมื่อวานตกใจไหมต่างชาติขาย
ครับ
สี่พัน กว่าล้าน
ในในส่วนตัวไม่ได้ตกใจนะครับคิดว่ามันเป็นการปรับพอร์ตในกลุ่มธนาคารมากกว่านะครับถ้าเราไปดูในเชิงของ เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยเราจะเห็นว่าแรงขายที่มันออกมาเยอะๆเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตัว K-Bank นะครับซึ่ง
อืม
มันเป็นเรื่องปกติที่เวลาที่ มันมี sector ใหญ่ๆประกาศผลประกอบการออกมาเนี่ยนะครับคือมันจะมีอยู่สองรอบในการปรับพอร์ตนะถ้าเราสังเกตดูนะครับจะมีรอบแรกที่กลุ่มธนาคารประกาศเสร็จกับอีกรอบหนึ่งที่กลุ่ม Real Sector ประกาศครบทุกตัวนะครับมันจะมีอยู่สองรอบที่ที่เราจะเห็นการปรับพอร์ตไม่ว่าจะเป็นกองทุนบ้านเราหรือว่านักทุนต่างชาติเนี่ยนะครับถ้ามันผิดทางมากๆหรือว่ามันผิดหวังมากๆเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นการปรับพอร์ตในช่วงนั้นเนี่ยเกิดขึ้น
อืม
นะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะขายแบงค์ทั้ง ทุกตัวถูกไหมฮะ เขาขาย K-Bank ออกแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไปซื้อ บี บี แอล แทนนะ
อ๋อครับ
นะครับผมก็เลยไม่ได้กังวลเท่าไหร่ส่วนประเด็นในเรื่องของการเมืองอย่างที่เราเรียนไปเมื่อกี้เนี่ยอาจจะมี ความเชื่อมั่นที่มันลดลงบ้างนะครับว่าการเลือกตั้งในบ้านเราหรือว่าการเลือกนายกเนี่ยมันอาจจะล่าช้าไปพอมันล่าช้าปุ๊บมันจะกระทบในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินงบประมาณที่มันอาจจะไม่ทันในปีหกเจ็ดนะครับอ่าแล้วก็ปีหกเจ็ดจริงๆอาจจะเบิกใช้ได้จริงๆประมาณเดือนมีนากุมภาปีหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อกังวลนะครับก็ก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากนะครับในส่วนของตัว ฝรั่งที่ขายออกไปครับผมว่าเป็นภาพปกติที่เกิดขึ้นมากกว่า
ครับ อ่ะ
คิดว่าวันนี้แรงขายก็น่าจะลดลง
ครับผมอ๋อโอเคนะครับเอาล่ะนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามคำถามกันนะครับ วันนี้มีคำถามจากในฝั่งของคุณมรกตนะครับขอแนวโน้ม เอส เอ็น เอ็น พี หน่อยครับ
อ่านะครับ เอส เอ็น พี เนี่ยนะครับได้รับผลกระทบในเชิง sentiment นะครับอ่าจากกรณีที่ราคาข้าวสาลีในตลาดโลกมันมีการดีดตัวขึ้นมานะครับเป็นผลจากกรณีแบล็กซีหรือว่าทะเลดำนะฮะเป็นข้อพิพาทระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยซึ่งล่าสุดทางรัสเซียเองเขาไม่ต่ออายุ ในเรื่องของการขนส่ง พวกธัญพืชผ่านทะเลดำนะครับมันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นนะครับซึ่งไอ้ตัวตัวตัวแป้งสาลีเนี่ยมันเป็นต้นทุนในการผลิตของ เอส เอ็น เอ็น พี นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ผมว่า อาจจะต้อง ลดน้ำหนักการลงทุนในส่วนตัวนี้ออกไปก่อนนะครับเพราะว่ามีปัจจัยกดดันเข้ามารุนแรงพอสมควรนะครับทีนี้มันจะฟื้นมาได้ไหมขึ้นอยู่กับการเจรจาระหว่างรัสเซียกับทาง ยู เอ็น นะครับว่าจะสามารถตกลงกันได้เร็วแค่ไหนถ้าตกลงกันได้เร็วราคาแป้งสาลีที่ขึ้นขึ้นตอนนี้ก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาแล้วในท้ายที่สุดก็จะทำให้ตัว เอส เอ็น เอ็น พี เนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยก็คงจะต้อง อ่าพูดง่ายๆคือมันยังไม่จบข่าวดีพอสมควรนะครับคือไอ้ตัวตัววีดมันเพิ่งขึ้นมานะครับจากที่มันอยู่ต่ำๆนะครับมันก็อาจจะทำให้คนเนี่ยตกอกตกใจกันพอสมควรนะครับ
อืม
แล้วมันก็หลุดโลในส่วนของราคาหลุดเส้นสองร้อยวันอะไรลงมาด้วยนะครับก็ยังดูไม่ดีนะครับอาจจะมีแนวรับอยู่แถวๆสักยี่สิบบาทนะครับสำหรับตัว
ครับ
เอส เอ็น พี ครับ
ครับผมอ่ะวันนี้หลายคนบอกว่าขอเก็งตัวของ SCGP หน่อยได้ไหมวันนี้ก็ขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆพี่อาทิตย์ช่วยดูกราฟเทคนิคหน่อยครับ
อ่านะครับถามว่าเก็งได้ไหมนะฮะ SCGP เนี่ยจะประกาศงบวันนี้นะครับ
อืม
อ่าประกาศงบวันนี้ถามว่าดีไหมอ่าตลาดประเมินกันเอาไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย ไตรมาสที่แล้วมัน หนึ่งพันสองร้อย นะครับไตรมาสก่อนหน้าโน้นสี่ร้อยห้าสิบถามว่ามันเฮ้ยมันผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนี่ถูกต้องครับแต่ว่าพอเรามาเทียบ Q on Q เนี่ยนะครับ เหมือนกับมันขึ้นจากสี่ร้อยห้าสิบมา หนึ่งพันสองร้อย ปุ๊บ แล้ว Q นี้มันกลายมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยโต อัตราการเติบโตมันไม่ได้เยอะเหมือนกับก่อนหน้านี้ละ ก่อนหน้านี้มันโตเป็นเท่าใช่ไหมแต่พอมาถึง Q เนี่ยมันโตนิดเดียวคุณแสบ
ครับ
มันก็อาจจะทำให้โมเมนตัมของของการเติบโตแบบต่อเนื่องเนี่ยไม่ไม่ได้แรงมากอย่างที่ที่มีการคาดการณ์กันไว้ก่อนหน้านะครับถ้าเราไปดู year on year เนี่ยปีที่แล้วเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย นะ แล้วปีนี้หนึ่งพันสี่ร้อย
อืม
มันก็ไม่ได้ดูดีมากนะครับแต่ว่าทำไมวันนี้มันถึงขึ้นแรงมันขึ้นแรงเพราะว่าจีน นะครับออกข่าวว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ๋อ
นะครับซึ่งไอ้ตัวตัวแพ็กเกจจิ้งเนี่ยของของ SCGP เนี่ย มันขายเยอะในจีนนะครับมันขายเยอะในจีนเพราะฉะนั้นพอมันมีข่าวแบบนี้เข้ามาคนก็เลยเข้ามาเก็งกำไรนะครับหลายๆครั้งในเราจะเห็นแรงเก็งกำไรประเด็นเนี้ยอยู่บ่อย นะครับทีเนี้ยข้อดีของของตัว SCGP รอบนี้ก็คือราคามันลงมาอยู่ในโซนที่ลึกมากๆครับคุณแสบ นะฮะมันลงมาอยู่ในโซนที่ลึกมากๆเพราะฉะนั้น
ครับ
downside มันมันแทบจะไม่มีอ่ะนะครับ downside มันก็แค่ประมาณห้าบาทตรงเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าสนใจที่จะซื้อเพราะเขากำลังจ่อที่จะเบรกตัวสี่สิบบาทขึ้นไป
อืมฮะ
นะครับถ้าถ้าเบรกสี่สิบบาทขึ้นไปเนี่ยผมว่ามันก็มีลุ้นที่เขาจะขึ้นไป
ครับ
test test อ่าไป test แถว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 เนี้ยนะครับ อ่าสี่สิบสามบาทห้าสิบ นะครับสี่สิบสามบาทห้าสิบถึงสี่สิบสี่บาทตรงนี้ผมว่ามีลุ้น
อืม
นะครับใครมีของผมว่าถือกัดฟันถือดีกว่านะครับเพราะว่าโมเมนตัมใช้ได้ทีเดียวครับสำหรับตัว
ครับ
SCGP แล้วก็มีประเด็นในเรื่องของจีนกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งข้อดีของจีนกระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้คือเขาไม่ได้ปล่อยเป็นชุดใหญ่หมัดหนักออกมานะแต่เขา พูดง่ายๆคือมีทุกสัปดาห์ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะ
อืม
มันก็เลยกลายเป็น sentiment ที่คอย ส่งอยู่เรื่อยๆส่งอยู่เรื่อยๆแม้จะไม่ใช่ชุดใหญ่แต่ก็พอมีข่าวมาก็เล่นได้ตลอดเล่นได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยมองว่ามันน่าสนใจอยู่นะครับสำหรับตัว
อืม อ่า ครับ อ่า
SCGP ถ้าใครเอาชัวร์นิดนึงก็คือรอเบรกสี่สิบตามแล้วกัน
ครับ
นะครับ
อ่าโอเคเราเบรกสี่สิบนะ เออเอาครับผมเอ่อ
เออ
สุดท้ายนะครับวันนี้มันมีข่าวนะฮะก็ในกลุ่มของ สบาย เอ ไอ ที ที เค ซี ที เค เอส วันนี้แจ้งตลาดออกมานะครับเกี่ยวเรื่องของการปรับพอร์ตกันอุตลุดเลยนะฮะก็คือว่า ที เค เอส ไม่ซื้อละ เอ ไอ ที นะฮะจากสบายสบายขาย เอ ไอ ที ให้กับตัวของ ที เค ซี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตัวที่ วันนี้วิ่งขึ้นมาหน่อยแล้วกันอ่ะ ที เค ซี มองเชิงเทคนิคอย่างไรครับกระโดดเยอะเลย
ตัวไหนนะฮะ
ที เค ซี ครับ
โอ้โหนะครับมันเป็นสมการการลงทุนที่มันดูสลับซับซ้อนกันไปหมด
อ่า
เอาผมพูดเชิงเทคนิคแล้วกันนะ
ครับ
ในเชิงพื้นฐานเนี่ยผมไม่ได้ตามเลยนะครับสมการของกลุ่มสบายเนี่ยนะครับถ้าในเชิงของเทคนิคเนี่ยนะครับก็อยู่ในโมเมนตัมของการฟื้นตัวขึ้นมานะครับแต่ก็จะคล้ายๆกับปตท.สผ.นะฮะก็คือลักษณะของกราฟเนี่ยมันลอยเหนือเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันมากเกินไป
อ่า <laughs> อืม
นะครับแต่ว่าถ้าหุ้นมันเล่นด้วยข่าวเนี่ยบางทีการปรับขึ้นเนี่ยมันจะค่อนข้างแรง นะมันจะแรงกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีของอยู่ผมว่าก็ let profit run ไปนะครับอ่าแต่ก็เป็นลักษณะของการ stop เขาเรียกอะไรนะล็อกกำไรอ่ะนะครับตอนนี้ high เดิมมันคือ ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ช่วงขึ้นไปเนี่ยคุณก็ let profit run ไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันจะลงมาต่ำกว่า ยี่สิบสี่จุดห้า เนี่ยคุณก็ขายล็อกกำไรตรงนั้นก็ได้ครับ
ครับผมอ้าวนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เป็นคำแนะนำนะครับคุณผู้ชมครับ
อ่าประมาณนี้แล้วกัน
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่อาทิตย์ครับ
นะครับ ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ